3 ปัจจัยที่อาจทำให้ Bitcoin ในปีหน้ามีโอกาสเป็น bull run จะมีอะไรบ้างนั้นคลิปนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้ฟังครับ โดยคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงปัจจัยนะครับที่อาจจะส่งผลนะครับให้ในปีหน้าปี 2024 crypto หรือบิตคอยน์เนี่ยมีโอกาสเป็น bull run นั่นเองนะครับหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วนะว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเกิดในส่วนของ 4 year cycle กลับมานั่นแหละนะครับก็ Bitcoin จะมีการ halving อีกครั้งเนาะในช่วงประมาณเดือนเมษาปี 2024 นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นมาเสริมด้วยเนาะมันคงไม่ได้เป็นปัจจัยเดียวแหละที่ halving แล้วราคาจะขึ้นเลย แต่หลายครั้งก็เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามมองปัจจัยอื่นๆบวกด้วยจริงๆผมถือว่า halving เนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยบวก แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องไปพูดในคลิปนี้เยอะเนาะก็อาจจะละไว้เลยว่าปัจจัยนั้นนะมันโอเคแล้วนะครับทีนี้เรามาดูอย่างอื่นดีกว่า ซึ่งในคลิปนี้ผมสรุปมาให้ 3 ปัจจัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเป็นคำเตือนเลยนะครับว่าในส่วนของปัจจัยทั้งหมด หรือความเห็นทั้งหมดของผมเนี่ยมันเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องพูดไปเลย มันอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะ ก็ฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกัน แล้วก็นำข้อมูลนี้เนี่ยไปลองขยายความต่อไปลองสืบค้นต่อนะครับ ก็ do your own research นะครับดีที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไง ไปดูกันครับ มาเริ่มในส่วนของปัจจัยแรกที่หลาย ๆ คนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว แล้วก็ติดตามมาตลอด นั่นคือในเรื่องของปัจจัยการเพิ่มดอกเบี้ยของเฟดหรือ Federal Reserve นั่นเองนะครับ ในการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของตัวเฟดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นปัจจัยที่กดดันให้สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวลง ซึ่งแน่นอนนะครับตัว Bitcoin เนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีการปรับลวงลงมา เราจะเห็นว่าในปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเฟดเพิ่มดอกเบี้ยแบบ aggressive หรือว่าแบบค่อนข้างจะรุนแรงมากๆนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย 0.5 0.25 0.25 รวมๆแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 5.25% เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นดอกเบี้ยที่สูงมากๆนะครับ โดยในปีนี้เองเนี่ย 2023 เนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะลดนะครับ ก็ยังคงนะครับมีการประกาศใน FOMC ละ มีการประกาศใน FOMC รอบล่าสุดเนี่ยในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยว่าเอ้ยจนถึงสิ้นปีนี้นะ เราจะยังมีการเพิ่มอีกประมาณ 2 ครั้ง คือต้องการจะเพิ่มเนี่ยจาก 5.25% เนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 5.6%นะครับเพราะเป้า target แล้วเนี่ยเขาหวังผลที่การกดดอกเบี้ยลงมาที่ 2%เนาะทีนี้เนี่ยในข่าวร้ายเนาะที่ว่าอาจจะยังมีการเพิ่มดอกเบี้ยสัก 2 ครั้งเนี่ยแน่นอนครับจาก FOMC รอบล่าสุดมันก็มีข่าวดีเข้ามา นั่นคือในส่วนของตัว dot plot นะครับหรือตัวคาดการณ์ดอกเบี้ยเนี่ยในปีหน้านะครับจริงๆของปีนี้ด้วย ในปีนี้ dot plot เขาอย่างที่ขึ้นในหน้าจอครับ dot plot เขาบอกไว้ว่าเขาโหวตกันอยู่ที่ประมาณ 5.6%แต่ในปีหน้าเนี่ยเขาเล็งไปถึงครับว่าเขาจะต้องลดดอกเบี้ยลงมา โดยอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงมาครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.6% เนาะ 4.6% ในปี 2024 นะครับและในปี 2025 ก็อาจจะมองลงไปถึงการลดไปถึงที่ระดับ 3.4% ซึ่งจะเห็นว่าค่อยๆลดนะครับไม่ได้ลดพรวดพราดแบบหวือหวาไม่ได้มีการคัดดอกเบี้ยทิ้งนะครับเหมือนช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็มองว่าเป็นจุดที่อาจจะเป็นปัจจัยบวกแต่ก็น่าเป็นปัจจัยบวกที่หลายๆคนเนี่ยรอกันมันอาจจะมีผลรุนแรงมากๆเลยก็ได้หรืออาจจะแบบคนรู้อยู่แล้วไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอันเนี้ยก็ต้องมาพิจารณาดูตอนมันใกล้งานอีกทีนึงแต่ว่าในส่วนตัวผมมองว่าอาจเป็นสัญญาณที่ดีแหละว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้เพิ่มดอกเบี้ยแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะและลดดอกเบี้ยด้วยก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกให้กับทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆนะครับ มาดูกันในส่วนของปัจจัยที่2นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนั่นคือข้อมูล on chain ของ Bitcoin นะครับที่มันกำลังแสดงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยตัว วาฬนะครับกำลังเก็บ Bitcoin เข้ากระเป๋า wallet ของเขาอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับเราต้องมาเท้าความกันนิดนึงทำความเข้าใจกันก่อนว่าเวลาที่เหล่าวาฬหรือรายใหญ่เนี่ยเขาจะเก็บ Bitcoin เนี่ยเขาเก็บด้วยวิธีไหนได้บ้างวิธีแรกครับคือการซื้อจาก Exchange ตรงๆเลยนะครับอันนี้ข้อที่1นะข้อที่2คือการซื้อแบบ OTC หรือ Over the Counter หรือที่เราเรียกกันว่าซื้อนอกกระดานนั่นแหละนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นกับคำว่า OTC มากกว่านะครับข้อนี้ก็เป็นการซื้อนอกกระดานซึ่งการซื้อนอกกระดานเนี่ยเราจะได้เห็นแบบเวลาเขาโอน transaction เนาะทั้งแบบเอาที่คุ้นเคยคนไทยที่สุดเลยก็น่าจะได้เห็นบน Whale Alert เห็นไหมครับก็จะมีการโอนไปนู่นไปนี่ไปนั่นอันนี้จะเป็นข้อมูลการซื้อ OTC อันที่3ครับนั่นคือการทำ mining หรือการขุดเหมือง ทั้ง3อันนี้จะเป็นวิธีการได้มาของเหล่าวาฬเวลาเขาต้องการจะเก็บ Bitcoin เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมาดูกันที่อันแรกนะครับนั่นคือข้อมูลของ Bitcoin บน Exchange จำนวน Bitcoin บน Exchange ครับที่เราจะเห็นว่าในปีนี้ใน cycle เนี้ยซึ่งถ้าเกิดเรามาดูจากในภาพนะครับอันนี้คือข้อมูลของ Bitcoin Balance นะครับหรือตัว Bitcoin ที่อยู่บน Exchange นั่นเองเราจะเห็นว่าในช่วงปี 2009 2012 2016 เนี่ย Bitcoin บน Exchange นะครับเพิ่มขึ้นอย่าง ต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องจนมาในช่วงเฟสสีแดงที่เราจะเห็นจากภาพเนี่ยนะครับ Bitcoin ในรอบนี้นะครับจนถึง halving ครั้งที่4เนี่ยใน cycle นี้เนาะ Bitcoin มีการลดลงครับจาก Exchange ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายๆคนเริ่มจะวิเคราะห์ต่อแล้วว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยหมายความว่าคนเนี่ยเริ่มที่จะเอา Bitcoin ครับออกจาก Exchange มาเก็บไว้ใน Hardware Wallet ของตัวเองเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่า Wallet ส่วนตัวตัวเองเพิ่มขึ้นหรือเปล่าซึ่งมันก็เป็นการทำให้เราเห็นนะครับว่าเอ้ยการที่ดึงออกมาเนี่ยไม่ได้ไปขายบน Exchange เนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งครับที่อาจจะส่งผลว่าเอ้ยคนอยากจะโฮและในช่วงนี้นะครับอยากจะโฮบิตคอยมากกว่าอยากจะถือบิตคอยมากกว่าซื้อสะสมไปถือมากกว่านั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่มา support กับข้อมูลที่เป็น Bitcoin บน Exchange แบบนี้เนาะโดยถ้าเกิดว่าเราดูนะครับจากตัวข้อมูล at date นะครับที่มี balance ของ Bitcoin เนี่ยมากกว่า1 Bitcoin เราจะเห็นว่าในช่วงที่ Bitcoin นั้นเนี่ยเนาะช่วง cycle ในปี 2020-2021 เนี้ยที่มันมีการขึ้นไปทำ new high สูงสุด ตัว Bitcoin ครับกระเป๋าที่เก็บ Bitcoin เนี่ยไม่ได้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเลยครับเห็นไหมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบนแฟตเรียบไปเลยนะครับจนมาสู่ช่วงนี้ครับช่วงที่ราคาเริ่มมีการไหลลงมาเรื่อยจะเห็นว่ากระเป๋าที่ถือ Bitcoin นะครับมากกว่า1 Bitcoin มีจำนวนเพิ่มขึ้นครับเนี่ยเพิ่มขึ้นเราจะดูเส้นส้มเป็นหลักนะเส้นนี้คือราคาเส้นดำคือราคา Bitcoin เส้นส้มคือราคาของกระเป๋าที่ถือจำนวนกระเป๋าที่ถือนะครับเราจะเห็นว่าเส้นส้มเนี่ยมีการไต่ขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับจนมาถึงช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงขึ้นอยู่แต่เริ่มหนืดๆแล้วนะก็ยังคงขึ้นอยู่นะครับนะเราจะเห็นเลยตอนนี้ address เกิน address ที่ถือมากกว่า1 Bitcoin นะครับเกิน1ล้าน address เข้าไปแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าเอ้ยกระเป๋าที่ถือ Bitcoin มันเยอะขึ้นจริงๆนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือจะมาดูในส่วนของตัว คนที่เป็น holder ที่มากกว่า one year ขึ้นไปก็คือ holder ที่ถือ Bitcoin ไว้ในกระเป๋าเฉยๆเนี่ยมากกว่า1ปีขึ้นไปเราจะเห็นเลยครับว่าในช่วงเนี่ยครับช่วงที่ตั้งแต่ Bitcoin ราคาเริ่มลงมาเนี่ย holder ตรงนี้ครับเหนียวแน่นนะครับก็คือไม่ได้มีการลดลงเลยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรื่อยๆถึงอัตราเร่งจะไม่ได้ขึ้นแบบหวือหวาก็ตามแต่เราจะเห็นว่าช่วงนี้คนไม่ได้ขายออกมีการถือไว้เฉยนิ่งๆเลยนะครับอันนี้ซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งก็อาจจะตอกย้ำนะครับว่าคนเริ่มที่จะนิยมมาถือ Bitcoin มากกว่าจริงๆซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งเนาะที่เราอาจจะพอมองแล้วว่าเอ้ยคนอาจจะเก็บ Bitcoin กันเยอะขึ้นคนถือเยอะขึ้นคนโฮเวเฉยเยอะขึ้นนะครับก็เพื่อจะรอ bull run ในรอบหน้านะครับยิ่งปริมาณของ บิตคอยน์เนี่ยมันออกจาก Exchange เยอะนะครับเราก็ยิ่งทำให้เห็นว่าเฮ้ยสภาพคล่องบน Exchange เนี่ยอาจจะน้อยลงหรือเปล่าซึ่งอาจจะส่งผลให้ราคา Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นสูงได้ถ้าเกิด มันมี volume หรือ demand ที่ต้องการเข้ามาแบบตึมๆนะครับนะอันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับอย่างที่บอกผมพูดถึงข้อมูล Bitcoin บน Exchange ไปแล้วเนาะแต่ว่า OTC เนี่ยตัว Over the Counter เนี่ยผมต้องบอกตรงว่าอันนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นตัวเลขยืนยันว่าเอ้ยมันจะขึ้นมันจะอะไรถ้าใครมีเอามาแบ่งปันได้นะครับว่าเอ้ยเราจะเช็คได้ไง OTC เนี่ยขอข้ามไปก่อนแต่อีกอันนึงที่ต้องบอกว่าน่าสนใจนั่นคือข้อมูลของ mining ครับเนาะก็ mining ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เหล่าวาฬเนี่ยชอบกันมากๆในการเก็บ Bitcoin เพราะว่าเขาไปตั้งเครื่องขุดแล้วก็ขุด Bitcoin กันมานะครับอันเนี้ยเป็นยังไงมาดูโดยจากภาพนะครับนี่คือข้อมูลตัว hash rate นะครับหรือถ้าแบบว่าตรงๆก็เป็นข้อมูลของการที่มองว่าช่วงนี้มีคนขุด Bitcoin เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งถ้า hash rate ยิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งทำเป็นผลดีกับ Bitcoin คือทำให้เกิดระบบที่มีความเสถียรภาพมากขึ้นแฮกยากขึ้นโกงยากขึ้นนะครับ hash rate สูงเนี่ยก็จะหมายถึงว่าอาจจะพูดเป็นในหนึ่งก็คือมีคนขุดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะดูจากภาพนะครับจะเห็นว่า hash rate ตัวเนี้ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาในช่วง Bitcoin ที่ผ่านมาคือช่วงนี้เลยนะ Hash rate พุ่งขึ้นทำ all time high เป็นที่เรียบร้อย คือทำจุดสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เราจะเห็นปริมาณการทำ hash rate ที่ตั้งแต่บิตคอยลงมาเนี่ย hash rate พุ่งขึ้นซะงั้นนะครับ ถ้าเป็น cycle ก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาที่ราคาบิตคอยเนี่ยนะครับมันลงเนี่ย hash rate จะแห้งมากๆนะครับ แต่ช่วงนี้คือ hash rate พุ่งมากๆนะครับ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เราอาจจะพอมองได้ว่าอ่ะหลายๆคนกำลังขุดบิตคอยรอไว้อยู่นะครับขุดบิตคอยรอไว้อยู่อ่ะแต่ก็มีมุมหนึ่งก็มองว่าอ่ะขุดเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็เอามาทุบแน่นอนอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่าเวลากราฟมันเริ่มจะเป็น bull run เนี่ยมันไม่ได้มีช่วงขึ้นอย่างเดียว มันก็อาจจะมีช่วงต้องลงก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในปัจจัยที่ 3 ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันในปัจจัยที่ 3 ดีกว่า นั่นคือปัจจัยด้านเทคนิคนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าปัจจัยด้านเทคนิคมีอะไรที่support ทำให้ ภาพใหญ่ๆของปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นได้บ้าง อันแรกนะครับนั่นคือผมขอถอยมาที่ time frame day ของ Bitcoin ให้เห็นภาพใหญ่ๆของ Bitcoin สักนิดหนึ่งนะครับในภาพใหญ่ๆของ Bitcoin เนี่ยเราจะเห็นว่า Bitcoin ตอนนี้นะครับ ตัวเส้นสีส้ม ถ้าใครติดตามผมมาจะรู้นะว่าเวลาที่ผมมองว่าช่วงนี้ภาพใหญ่เป็นขาขึ้นหรือขาลง วิธีที่ง่ายที่สุดของผมคือเอาเส้น EMA 2 เส้นมาตัดกัน นั่นคือเส้นสีส้มกับเส้นสีเขียวนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ EMA สีส้มนะครับมีการตัดสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มองได้ว่าเป็นมุมมองขาขึ้นเนาะแต่แน่นอนครับ อันแบบนี้ก็คงจะง่ายไปใช่ไหม ปกติแล้ว Bitcoin เนี่ยนะครับถ้าเราอย่างดูจาก cycle ที่แล้ว เวลาที่กราฟเริ่มตัดขึ้นนะครับมันมักจะมีการย่อลงอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่เนาะเราจะมอง 2 ช่วงนี้นะครับ ช่วงโซนนี้ นี่เนาะกราฟมีการตัดขึ้นเนาะเห็นไหมครับแล้วก็มีการตัดลงนะครับ แล้วค่อยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการย่อลงก่อน รอบนี้ก็เหมือนกันครับเริ่มมีการตัดขึ้นแล้ว แต่ว่าแน่นอนครับก่อนมันจะเกิด bull run เนี่ยมันต้องทำให้เห็นถึงสัญญาณของความแข็งแรงของกราฟแต่ว่าเริ่มมี volume เข้าแล้วเริ่มมีการดันราคาการซื้อไปแล้วนะครับอาจจะมีการพักตัวบ้างหรืออะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับก็ให้ระวังไว้ว่าถ้าเกิดว่าพักตัวเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นโอกาสนะครับในการเริ่มจะเก็บของนะครับเตือนอีกครั้งนะครับความเห็นส่วนตัวผมนะ เอาไปลองคิดกันต่อเลยนะครับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเก็บของแล้วหมุนขึ้นได้ในปีหน้า รูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมมองไว้เหมือนกันไม่ได้คิดว่ามันจะตัดอันนี้แล้วขึ้นปุ๊บตาเลยนะอาจจะมองว่าอาจจะมีการย่อลงมาก่อนแล้วตัดอีกครั้งหนึ่งแล้วถึงค่อยแบบขึ้นให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับอันนี้คืออันแรกตัว Bitcoin กับอีกอันนึงครับถ้าเกิดว่าเราหมุนไปดู time frame month เนี่ยนะครับของการเคลื่อนที่ของ Bitcoin รอบนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับ MACD นะครับเริ่มที่จะตัดกันแล้วนะครับเราจะเห็นว่า Bitcoin ไม่ได้ตัดมานานแล้วนะครับนะ Bitcoin ไม่ได้ตัด MACD มานานแล้ว ดังนั้นเนี่ยในการที่ time frame มันตัดตัว MACD ในการขาขึ้นรอบนี้เนี่ยอาจจะบอกถึง sign of strength หรือความแข็งแรงของกราฟบ้างนะครับเนาะก็เป็นจุดหนึ่งนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราพอจะมองเป็นปัจจัยบวกได้นะครับว่าเริ่มมาแล้วแน่นอนครับเหมือนกัน มันไม่ได้แบบขึ้นปูดปาร์ตอะไรอย่างนี้หรอกมันก็อาจจะมีตัดขึ้นตัดลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการพักลงมาอะไรบ้างแต่ว่าแน่นอนมันมาแล้วครับตัวแรกนะใน time frame มันมาแล้วนะครับมันมาแล้วก็อันนี้เป็นข้อสังเกตเอาไว้ส่วนท้ายนะครับนั่นคือมาเรื่องของโครงสร้างราคากราฟที่ผมถนัดแล้วแหละนั่นคือในเรื่องของตัวกราฟ BC ที่เราจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีการยก high นะครับ break high นะครับของ high ก่อนหน้ามาเรียบร้อยเนาะซึ่งเป็นสัญญาณการยก high ยก low เนาะที่บ่งบอกได้ว่าในระยะกลางเนี่ยบิตคอยเริ่มจะมองเป็นขาขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราลาก trend line เนาะนี่ครับตอนนี้แนวโน้มก็ยังดูเป็นขาขึ้นอยู่นะถึงอาจจะมีแนวต้านอะไรบ้างนะครับเนาะนี่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นแนวต้านหลักบ้างที่เป็นจุดที่อาจจะมองว่าอาจจะกดให้ราคาลงได้บ้างเนี่ยอยู่บ้างเนาะแต่ว่าในมุมมองส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าอย่างตอนนี้ถ้าเป็นเล่นสั้นของผมเองก็ยังจะไม่เล่น short อะไรเรายังมองหน้าขึ้นอยู่นะครับถึงระยะสั้นๆอาจจะมีตบลงบ้างนะแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันในส่วนของกราฟแต่ว่าในภาพ time frame day ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้กราฟมันยกตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับเวลามันยกตัวขาขึ้น1ครั้งเนี่ยเราอาจจะมองเป็นขึ้น1ใช่ไหมครับเดี๋ยวมีการลงหนักๆอีกสักครั้งนึงมองเป็นขึ้น2แล้วเดี๋ยวขึ้น3เนี่ยเราอาจจะได้เห็น bull run แบบครั้งก่อนก็ได้นะครับซึ่งมันจะคล้ายๆช่วงนี้เนี่ยที่ผมเคยให้ดูนะครับนี่เนาะเนี่ยขึ้นมาก่อนมองเป็นขึ้น1นะครับมีการลงมาเป็นขึ้น2แล้วก็ขึ้นยาวๆเนี่ยครับยังคิดว่าเนี่ยตอนนี้เราอาจจะอยู่ stage ตรงนี้อยู่นะครับอยู่ stage ตรงนี้อยู่ นะ มาติดตามกันนะครับมาติดตามด้วยกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาทำตัวคลิปอัปเดตแบบปกติแล้วนะครับหลังจากที่หายไปยุ่งกับซีรีส์ SMC มาพักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเนาะที่ผมนำมารวบรวมมาแล้วก็นำมาสรุปแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ Bitcoin ในปีหน้าว่าเอ้ยคิดว่ามันจะมี bull run ไหมหรือว่าไม่น่าแหละนะครับปีหน้าอาจจะไม่ได้เห็น bull run แล้วยังมีปัจจัยอื่นที่กดดันอยู่จริงๆมันยังมีปัจจัยเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนอีกนะครับก็มองว่าอันนั้นก็เป็นปัจจัยที่อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ตามข่าวรัสเซียยูเครนหนักเท่าไหร่ใครมีความรู้ตรงนี้ก็คิดว่าปีหน้าจะจบไหมอะไรจะจบไหมลองมาแชร์กันแล้วก็มีข้อมูลอื่นที่อยากจะเอามาคุยกันอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกับผมด้วยเนาะแบบไม่น่ามาหรอกเพราะอะไร มาคุยกันครับด้วยข้อมูลเนาะเราจะได้มาแชร์กันแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้ผมมีแคมเปญดีๆจาก OKX นะครับสำหรับคนที่เป็น user ใหม่นะครับที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะสมัคร Exchange OKX ดีไหมนะครับโดยแคมเปญนี้ครับชื่อแคมเปญ Zero Trading Fee สำหรับคนที่เป็น user ใหม่นะครับที่สมัคร OKX เข้ามา ผ่านลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ์ในการไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเทรดเลยนะครับ โดยทำตามเงื่อนไขตามนี้ครับ 1 ก็คือ sign up นะครับในลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับของ I Learn A Lot นะครับที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ 2 ก็คือทำการ verify ตัวเองนะ KYC level 2 นะครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยพอเราทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเวลาเราเทรดเนี่ยนะครับเราจะได้ตัว redeem ค่าธรรมเนียมคืนนะครับตรงนี้เลยนะครับเราสามารถเข้ามาอ่านเงื่อนไขก่อนได้นะครับในลิงก์ที่ผมจะแปะเอาไว้ เข้ามาแล้วในลิงก์ด้านล่างครับก็กด join now นะครับก็เป็นการสมัครเข้ามาสำหรับ user ใหม่เท่านั้นนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับเดือนนี้คุ้มมากๆค่าธรรมเนียมฟรีสำหรับใครนะครับที่เทรดอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่ค่อยสนใจค่าธรรมเนียมเลยผมต้องบอกเลยนะครับว่าพลาดมากๆ เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่กินตังเราเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจบแคมเปญนี้ไปนะครับคนที่สมัครผ่านลิงก์ผมก็ยังจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมอีก 25% นะครับเป็น rebate คืนตลอดนะครับการเทรดตลอดชีพเลยนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับแคมเปญดีๆที่ทาง OKX จัดขึ้นสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง ที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับ